E. Benevolence, E. Eagerness, C. Compliance, Compliance, oh. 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 all คิดจะทำอะไรดีก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญเกียรติยดคําสอพอทอใช้เวลาสั่งสมนานอุดมการณ์สิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ สวัสดีค่ะดิฉันพรสุดาพุกประเสริฐง,งานประชาสัมพันธ์กลุ่มอำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต3ขอ,อยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณ3ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระความรู้ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต3ท่านดรอำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันจะมีอะไรกันบ้างนั้นเรามารับชมกันได้เลยค่ะ หม้สร้างสุงกมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบถ้วนได้นอนพักผอนและออกกำลังคนจะมีพลังมีบันมีหวังดังใจอยากมี คนสากาแข็งแรงสุขภาพดีเบิกบานยัง มุงหมายสร้างสุงกมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดี้ดยสิน่นนี้กินอาหารครบถ้วนได้นอนพักพ่อนและออกกำลังคนจะมีพลังมีบันมีหวังดันใจอยากมีรับออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ื้อเส้นยื้อสายบางเลือดลมตะต่างหมุนเวียนได้ดีคนสร้างกายแข็งแรงสุขภาพิตเบิร์บาแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโกกกระเพราผู้ทำใหม่ ทำร่งกายจุดจุดมุ่งไม้สร้างสุกมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารโครบถ้วนได้นอนพัอและออกกำลัง ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายบางเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างก,กายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบาดแดนแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโกรกจากภัยภู